สวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่ยุให้รับจบหมดอะจริงๆกูจะให้ต่อยกับฝรั่งเลยแล้วไอ้ท่านไม่มีใครเอา
อาหามุม
เวลามัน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 รวมแบบสามนาทีโคตรนานเลยจริง ห้านาทีอ่ะ
เฮ้ยตอนเชียร์มาแล้ว
นานจริง
นานป่ะ
จับนี้ก็ได้
ชีวิตลีลียังไงนะพี่
เออ
ผมสนุกปากเราผมไปไม่ได้
มา
เวลาต่อยใครจะเฮ้ยถ่ายคลิปให้มันหน่อย
อ่าเตรียมตัวเวลา
ตาตาฝากถ่ายคลิปให้หน่อยนะ ฝากถ่ายคลิปให้หน่อย
ตอนนี้ก็อยู่มิตรไฟครับตอนนี้อยู่ที่กาญจนบุรีค่ายมวยเพชรสมพงษ์ครับผมวันนี้เราก็จะมาลงนวมสไปริงกันก่อนวันจริงพรุ่งนี้ที่ตลาดเจเจนะครับผมไอ้มือชื่อครับเติ้งครับฮะเติ้งครับเติ้งมาไหนมาจากเด็กกำแพงเพชรนี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวครับ
นิวมาไหนครับ
มาจากกาญจนบุรีครับ
เด็กการครับกำแพงเจอกับการแต่ก็รู้สามนาทีสากลนะสนวม ชก
บอกให้น้องหน่อยนะ
บอยน้องหน่อยเดี๋ยวขอไปเดี๋ยวได้ไปออก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวเซ็ตเสาให้หน่อยนะ
เฮ้ยโอ้ย
เอาที่กำแพงเพชรนะ
ก้มหน้าลงหน่อยก้มหน้าลงหน่อย เงยหน้าเยอะไป หนึ่งนาทีผ่าน เออ เฮ้ย
ต่อยเลยต่อยเลยต่อยมาแล้ว ต่อยเลยต่อยเลย ไม่โดนไม่ออกไม่โดน
ไม่เดินไปไหนเลย เร็วเร็วเร็วต่อยต่อยต่อยเร็ว รับเต็มเต็มรับเต็มเต็มนาทีเดียวนาทีเดียว นาทีสุดท้าย เร็วสู้เร็วเร็วเร็วสู้ก้มหน้าลงหน่อยก้มหน้าลงหน่อยป้องกันหน่อยโอ้ย รับทุกดอกเลย ออกแรงๆกว่านี้
ไปเลย
เฮ้ย
เดินหน้าต่อยดิเดินหน้าต่อยดิอย่าถอยนะเดินหน้าต่อยเร็ว
ยกแขนขึ้นป้องกันตัวเอาแขนขึ้นเอาแขนขึ้นป้องกันตัวเออ
โอ้ยโอ้ยไม่เป็นไร ไปดิตั้งการตั้งการตั้งใจ ดีไปดีไปดีไป สิบวิสิบวิ แล้วสิบวิสุดท้ายแล้ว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  ห้าเร่งเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
รับเต็มเต็มเลยนะ
ได้โอเคได้แล้วได้แล้ว อันนี้ไม่ใช่นักมวยอาชีพนะแต่ซ้อมซ้อมอยู่จับซ้อมอยู่ ถ้าอยากเป็นนี่ถ้าอยากเป็นนี่ ถ้าอยากเป็นนะซ้อมนี่สามวันเป็นเลยค่ายนี้เชื่อพี่เออมาซ้อมสามวันเขาสอนจับตั้งการ์ดมึงตั้งการ์ดเป็นอะวันเดียวอะมึงไม่ตั้งการ์ดนี้แน่นอน แล้วตอนเย็นวันวันเดียวแค่นั้นแหละมึงตั้งการ์ดไปเลย
อีก ไม่ใช่อีกคู่หนึ่งแล้วเราก็ไปหาอะไรกินข้าวที่พักยังไม่เข้าที่พักกันเลย
ได้
เติ้ลเติ้ลนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร